ตอบดังๆว่ากินปลาอะไรน้องมีนา กินปลาอะไรดังๆ
ปลาตาย
ดังๆกว่านี้
กินปลาตาย
ตะโกนเลย
กินปลาตาย
ไปหาปลาเลย ปลาตายกระดุกกระดิกไม่ได้นะ จับดีๆ จับดีๆ ทายเลยลูก ทายเลย โอ้โห ปรบมือให้หน่อย เข้ารอดโพงพาง ที่ว่าเป็นโพงพางเอ๋ย นกกระยาง ดังๆ เสือปลาตา ตาบอด เข้ารอด เข้ารอดอะไร มาถามเจ้าโพงพางสิว่ากินปลาเป็นหรือกินปลาตาย กินปลาอะไร น้องมิ้นบอกก่อน น้องมิ้นบอกก่อน กินปลาอะไร ตะโกนดังๆ เขาไม่ได้ยิน
ปลาตาย
โอเค ปลาตายต้องนิ่งใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราเปิดดูซิได้เก่งหรือเปล่า
โพงพางเอ๋ย นกกระยาง เสือปลา เข้ารอด ถามพ่อก่อน โอเค ไปเลยค่ะ ไปกินปลาเลย อะไรนะ น้ำตาลถูกไหมคะ
ถูก
อ่ะ คนนี้ทายสิใคร ทายเลยเร็ว บิง <laughs> ใช่บิงไหมดูเอง ว้า <laughs> ไม่เป็นไร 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 ตอบว่ากินอะไรลูก กินปลาอะไร
ปลาตาย
เออ ห้ามมอง แอบมองไม่ได้ แอบมองไม่ได้นะจ๊ะ ไปเลย ไปหาปลา ไปหาปลาเลย ไปจับ อันนั้นจับกันเองไม่ได้ โพงพางอะ ไปจับปลาสิ โพงพางไปจับปลาให้ได้ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว จับปลาให้ได้ เร็วเร็วเร็ว จับเลย จับเลย เอาจับตัวเดิมอีกเหรอ เอาไปจับพีท พีทไปจับ ทายเลยลูก ทายเลย จับดู จับเยอะๆ จับเยอะๆ จับดูเยอะๆ พีทไปเร็ว ไปหาปลา พีทไปหาปลา หาปลา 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 จับเลย จับปลาเลย น้องน้ำตาลทายถูกยัง พีทจับดิ จับ จับปลา อุ้ย ปลาตัวนี้ตัวใหญ่ดี จับดูดีๆ จับเยอะๆ เอาตัว ปลาชื่ออะไรครับ เก่งมากค่ะ เก่งมาก อ่ะถ่ายแล้วลูกถ่ายถ่ายถ่ายครับ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะคนนี้อ่ะจับตรงนี้อ่ะจับเยอะๆจะได้รู้จับเยอะๆเอามือมาจับเยอะๆจับดูจับดูจับหัวจับตัวจับขาจับดูดิจับดูผมดิทรงผมเป็นไง ดูทรงผมเป็นไงสองมือเลยลูกช่วยช่วยกันสองมือ อ่ะทายสิใครเอาเดาเอาเร็วเดาว่าเดาว่า
ฟาเดีย
ฟาเดียโอ้ยดูที่ใช่ฟาเดียไหมโอเคเดี๋ยวตะโกนดังๆเอาดิตะโกนเก่งมากไปหาปลาเลยลูกไปเร็วเพื่อนมาจับเพื่อนมาจับอ้าวเอาตัวเดียวกันเลยเหรอเอากินได้กินกินกินยำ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 เอ๊ะโพงพางจับปลาได้ทายถูกด้วยใช่ไหมคะเก่งมากเขาถามแล้วตอบว่า
กินปลาตาย
เอาไปกินปลาตายเลย
นี่ก็เล่นแล้ว
ถ่ายที่ลูกใครเอ๊ะเก่งมากถ่ายที่ใครคะถ่ายที่เก่งจังเลยเยี่ยมมากเออถูกไหมลูกถูกไหมถูกเก่งมากมือผูกโบไหมลูกผูกโบไหมผูกโบหน่อยนะจ๊ะ